สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูพบกับการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 ชาวลัคนาราศีธนูเป็นราศีธาตุไฟปลายธาตุเนาะ มีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีแล้วก็มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนโก่งคันธนู ชาวราศีเนี่ยเราได้มาจากช่วงวันที่เกิดคือจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมนะแล้วก็ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดาวประจำตัวยังอยู่เป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุเราจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับคนในครอบครัว แล้วก็ มีการคิดอยากจะปรับปรุงบ้านช่อง อยากทำให้บ้านตัวเองดีขึ้นอยากเปลี่ยนบ้านใหม่ในความคิดของชาวลัคนาราศีธนูก็จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวของตัวเองถอยหลังมีการคิดทบทวนหลายๆอย่างมีปัญหาครอบครัวมาให้ช่วยเราแก้ไขคนในบ้านมีเรื่องขอความช่วยเหลือหรือคนในบ้านมีปัญหาให้เราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยแก้ไขนะในช่วงจังหวะในเดือนนี้นะ แล้วก็มาดูในแต่ละเรื่องกัน อย่างในเรื่องของการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของ ราศีธนูก็ยังอยู่เป็นเกษตรและยังถอยหลังด้วยนะนั่นแปลว่าในเรื่องของสิ่งต่างๆเนาะที่เคยเป็นที่เคยผ่านมาที่เป็นอดีตอย่างเงี้ยค่ะจะนำมาซึ่ง เป็นรายได้ก็ได้หรือว่าจะเป็นรายจ่ายเก่าๆ ที่สะสมมาเจ้าหนี้อาจจะมาทวงหนี้ในช่วงจังหวะแบบนี้ก็ได้นะคะมันเป็นปัญหาเก่าที่ยังคงจะต้องนำมาแก้ไขในปัจจุบันนะแต่เป็นการแก้ไขที่ว่าค่อยเป็นค่อยไปและสามารถ แก้ไขได้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ หนี้สินสมมุติเราเป็นหนี้สินเป็นรายจ่ายเก่าๆที่มันค้างคาแก้ไขไม่หมดสักทีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ทยอยที่จะต้อง ชำระจ่ายคืนอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของรายได้ที่มันจะเข้ามาก็คือเป็นเงินตกเบิกเงินที่เคยทำงานทิ้งไว้ไม่เคยคิดว่ามันจะได้แล้วแล้วก็ หรือว่างานเก่าๆอาจจะมาขายได้ในช่วงนี้เนาะ การค้าการขายหรือว่าพวกงานนำเสนอ พวกเซลล์พวก งานฟรีแลนซ์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะเคยขายงานเอาทิ้งไว้ในอดีตเนี่ยใน เหตุการณ์ที่ผ่านมาเนาะ อาจจะออกดอกออกผลนะ เป็นเรื่อง ที่จะได้ รับผลประโยชน์ รับค่าจ้างหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำไปแล้วด้วยนะเก็บเงินไม่ได้ช่วงจังหวะนี้ก็มีเกณฑ์ที่ คนที่เขาติดเงินเราอ่ะเขาจะเอามาให้เรา การงานที่ทำทิ้งไว้ เขาไม่ได้รับเงินสักทีอย่างเงี้ยเงินตกเบิกเงินอะไรเงี้ยเราก็จะได้รับมันมีโอกาสเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเนาะเป็นเหตุการณ์เก่าๆนำมาซึ่งรายได้ที่เราจะได้รับเพราะว่ามันเป็นดาวมันถอยหลังนะแต่ทีเนี้ย ก็ให้ระมัดระวังให้เวลาดาวการเงินถอยหลังดาวตัวเองก็ถอยหลังด้วยเงี้ย นั่นแปลว่าในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆแล้วก็การลงทุนต่างๆให้คิดเยอะๆหน่อยในช่วงจังหวะนี้นะการตัดสินใจจะมีปัญหาเนาะบางทีการคาดการณ์ที่เคยแม่นยำมันอาจจะไม่แม่นยำในช่วงจังหวะนี้นะในเดือนนี้นะคะแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือดาวเจ้าเรือนปุตตะหลังวันที่17เป็นต้นไปในเดือนนี้มีดาวเข้ามาช่วยอย่างดาวพระอาทิตย์เนี่ย ไม่ใช่ดาวปุตตะขอโทษทีค่ะดาวศุภะเนาะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนศุภะเจ้าเรือนศุภะหมายถึงความสำเร็จ การคิดแล้วสามารถ มองเห็นถึงโอกาสได้ อันนี้ เป็นดาวที่เข้ามาช่วยชีวิตในเดือนนี้นะแต่ยังไงก็แล้วแต่มี3ดาวที่เป็นดาวที่จะมาประกอบในการตัดสินใจในเรื่องการลงทุนในเดือนนี้ แต่เสียไปแล้ว2คือมีการมันไม่เชิงเสียนะมันเป็นเกษตรทั้งคู่ด้วยแต่ว่า มันมีการถอยหลัง นั่นแปลว่ามันผิดปกติจากสิ่งที่เป็นไปนะก็มันมีดาวดีดวงเดียวถ้าเราจะเทียบคุณภาพอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่า มันมีโอกาสเข้ามา มีคนแนะนำ แต่เราเองต้องไตร่ตรอง คิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนส่วนมากคนที่เข้ามา สถานการณ์ในเดือนนี้ถ้าหลังที่17เนี่ยเกี่ยวกับเจ้าเรือนสุภะเนี่ยมันจะเกี่ยวกับว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะชี้ช่องทางให้เรา ออกมาแบบ ลองแบบ ไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยชี้ช่องทางในเรื่องของการลงทุนต่างๆอะไรประมาณนั้นนะ มันมีแนวคิด หรือว่าเราไปเจอ ไปอบรมไปเจอมีความรู้ไปเจอช่องทางเองก็ได้นะอยู่ๆมันก็มีข้อมูลได้รับข้อมูลข่าวสารเข้ามาอะไรเงี้ยทีเนี้ย ช่วงจังหวะแบบเนี้ย ข้อมูลเข้ามาผู้ใหญ่แนะนำอะไรก็แล้วแต่นะ สิ่งที่เราต้องการจริงๆเราก็อยากประสบความสำเร็จอยากลงทุนให้มันได้ผลกำไรอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆอะไรเงี้ยนะแต่ ก็ให้ทำด้วยความรอบคอบกันแล้วกันจังหวะโอกาสถามว่ามันมีไหมเมื่อดาวศุภะเป็นเกษตรเนี่ยการคิดการ อ่านการคาดหวังอะไรต่างๆมันค่อนข้าง แม่นยำอยู่นะคะถึงแม้ว่าดาวตัวเองจะถอยหลังมันมีการคิดวกวน เดินหน้ายึกยักถอยหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าดาวแห่ง ความสำเร็จความดีงามต่างๆเนี่ย ก็ อยู่ในจังหวะดีนะคะแต่ ช่วงก่อนวันที่17เนี่ยให้ระวังนะ1 ถึง 16เนี่ยคือแบบเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะคะหลัง17ยังพอทำได้แต่ทำด้วยความระมัดระวังเนาะในเรื่องของการเงินการทองนะ โอกาสเรื่องของเงินก็ ขอย้ำอีกทีก็คือมีโอกาสได้เงินเก่าๆที่เคยสร้างผลงานหรือว่าทำงานเอาไว้นะเงินตกเบิกเงินที่คิดว่าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยก็จะได้เงินคืนมาแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายเก่าๆที่เราเกิดจาก เราไปกู้หนี้ยืมสินอะไรไว้ก็มาสร้างปัญหาได้เหมือนกันในปัจจุบันนะในเดือนนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ขอให้เสี่ยงหลังวันที่17เป็นต้นไปนะจังหวะโอกาสในการเสี่ยงก็ จะมี เข้ามานะคะ แล้วก็ มาเรื่องของ การทำงานนะการทำงานการงานการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพระพุธเดือนนี้ดาวพระพุธอยู่ตรงภพ สุภะ แปลว่าการทำงานในผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสำคัญแหละ งานต่างๆที่ได้รับมอบหมายเป็นคนสำคัญขององค์กรเลยอะจะทำอะไรก็รู้สึกว่า ผู้ใหญ่จะนึกถึงนะเราจะได้สร้างผลงาน งานอะไรเราก็จะเป็นคนเหมือน เป็นตัวที่แบบว่าทำงานแทนผู้ใหญ่ได้เลยอะเพราะว่าดาว ในเดือนนี้ก็ ดาวการงานมันไปอยู่ในภพ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่า ที่ผ่านมามากกว่าเดือนอื่นๆอะไรประมาณนี้ในเดือนนี้นะได้ติดต่องานกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ทำได้พูดคุยกันตลอด ต่อเนื่องทั้งเดือนในเดือนนี้นะส่วนหลังวันที่20เป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนการงานยิ่งไปมีตำแหน่งอีก ไปเป็นเกษตรแล้วก็เป็นมหาอุดตอนต้นเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึง19ก็มีตำแหน่งนะตำแหน่งเขาเป็น มหาจักรราชาโชคเนาะงั้นแปลว่า อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยต้องพูดคุยเยอะนิดนึงประสานงานเยอะนิดนึง พูดคุยในช่วงวันที่1ถึง19เนี่ยในเรื่องของการทำงานประสานงานต่างๆเนี่ยก็พยายามทบทวนคำพูดของตัวเองนะไม่งั้น มันเหมือน เวลาดาวพระพุธอยู่เป็นมหาจักรเนี่ยมันทำให้เราแบบ พูดแล้วคนตีความผิดอะนะอันนี้ก็ให้ทบทวนนะเวลาเราสั่งงานลูกน้องหรือว่าประสานงานกับเพื่อนร่วมงานพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ คุยแล้วก็ทบทวนหน่อยแล้วกันว่าเข้าใจตรงกันใช่ไหมหลังที่20โอเคละดาวเข้าไปอยู่ในภพการงาน แต่มันจะงานหนักงานยุ่งงานเหน็ดงานเหนื่อยนิดนึงนะมันเหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงบ้างาน อาจจะบ้าเองโดยที่ว่าเป็นคนรักงานอยู่แล้วหรือบางทีภาระหน้าที่มันทำให้เราต้องรับผิดชอบนะแต่ก็ออกมาดีในเดือนนี้นะในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ก็โอเคเราก็เป็นคนที่ มีความสามารถคนหนึ่ง เพื่อนร่วมงานก็เป็นที่ยอมรับดีนะคะแต่ว่าช่วงวันที่1ถึง19อาจจะพูดเยอะนิดนึงนะ ก็ระวังคำพูดด้วยกันแล้วกันสื่อสารจะมีปัญหาคือมันไม่เชิงว่ามีปัญหาเหมือนดาวพระพุธอยู่กับดาวพระราหูหรอกนะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันต้องพูดย้ำอะแล้วมันเข้าใจกันคนละทางอะ แต่ว่าเวลามันเกิดเข้าใจผิดก็ ไม่ได้โกรธกันถึงขั้น เหมือน48อยู่ด้วยกันนะมันจะไม่ถึงขั้นนั้นมันเป็นมหาจักรที่แบบ อ๋อเหรอก็จะเป็นในเรื่องที่แบบว่า เป็นไปได้ทั้งสองทางที่จะเข้าใจผิดกันได้เงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดคุยจะเจรจาจะประสานงานจะคุยกับใครกันแล้วแต่เนี่ยจะสั่งงานหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันจะเกี่ยวกับข้องกับงาน เพื่อป้องกันไม่ให้งานเสียหายล่าช้าเนาะเราก็อาจจะต้องทบทวนว่าเราสื่อออกไปอย่างงี้เข้าใจตรงกับเราใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะ ต่อไปมาดูในเรื่องของ คู่ครองคนรักคู่ครองคนรักเป็นดาวดวงเดียวกันกับ ดาวการงานนะภพปัตตนิก็คือดาวพระพุธนั่นแหละพระพุธเดือนนี้ก็อยู่เป็นสุภะแล้วก็กัมมะนะก็จริงๆแล้ว ในเดือนนี้ก็อาจจะชาวราศีธนูก็มุ่งในเรื่องของการทำมาหารายได้สร้างรายได้ แล้วก็ทำงานเป็นหลักก็ได้นะไม่ค่อยมีเวลาให้คู่ครองคนรักก็เป็นไปได้นะแต่คู่ครองคนรักในเดือนนี้เข้าใจกันดีนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรต่อให้เราแบบว่าช่วยในเรื่องของการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านอย่างเงี้ยหรือว่าให้ไป ทำอะไรแทนอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามันมีภารกิจเกี่ยวกับ เรื่องในบ้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราเดิมเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราแต่ในเดือนนี้เราอาจจะไหว้วานคู่ครองให้ทำแทนก็ได้ คู่ครองคนรักในเดือนนี้ก็น่ารักนะคะ ช่วย support ดีเนาะแล้วก็คนที่แบบว่าอยากได้รับคำปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยในเดือนนี้ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานเนี่ยคู่ครองคนรักก็ให้แง่คิดที่ดี นะเป็นตัวเป็นคน <laughs> เดี๋ยวว่าเป็นตัวเป็นคนที่แบบอยู่ใกล้ชิดนะ ให้เป็นเพื่อนคู่คิดได้เลยในเดือนนี้นะ ไม่หนักใจเกี่ยวกับคู่ครองคนรักเนาะ แต่ว่า ระวังอยู่อย่างเดียวคือ คนอื่นจะเข้ามาแทรกเพราะยังไงพระดาวพระราหูเนี่ย มันก็ยังอยู่ในภพปุตตะดาวดวงนี้มันเกี่ยวกับในเรื่องของความพอใจชอบใจนะแล้วก็หลงมัวเมา ก็ อาจจะมีคนที่ ไม่ใช่คู่ครองของเราเข้ามาทำความรู้จักกับตัวเองจากการเข้าสังคมหรือก็การแนะนำจากเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอันนี้ก็ให้ชาวลัคนาราศีธนูระมัดระวังความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามที่ไม่ใช่คู่ตัวเองด้วยกันละกันเพราะว่ามันดีมันอาจจะแทรกเข้ามา ทำให้ เกิดปัญหาได้แต่ว่าระหว่างสองคนของคู่ครองคนรักของชาวราศีธนูกับราศีธนูเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องมือที่3เข้ามาแทรกถ้าเกิดมีขึ้นมาแทรกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันต้องมีแน่ๆใช่ไหมแต่ว่าความเป็นไปในเรื่องของการดำเนินชีวิตทั่วไปเนี่ยมันไม่มีในเรื่องของความ หึงหวงความโกรธเคืองกันทะเลาะเบาะแว้งอ่ะอันนั้นมันไม่มีในเดือนนี้นะคะแต่ว่า ถ้ามันมีเรื่องอื่นเนาะถ้าเราไม่ระวังความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามกับคนอื่นเนี่ย อาจจะมีคนมาชอบเราหรือเราไปชอบคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของเราอันนี้ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะชาวลัคนาราศีธนูเนาะแล้วทีนี้ก็ คนโสดคนโสดก็จะเนื้อหอมหน่อยนะดาวตัวเองก็อยู่ภพพันธุถึงแม้จะถอยหลังคุณภาพยังไงมันก็ได้ปทุมเกณฑ์นะเนาะก็ยังมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามแล้วก็ดาวพระราหูที่บอกว่าอยู่ตรงภพปุตตะเนี่ยแหละก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจเพศตรงข้ามแต่ทีเนี้ยก็อยู่ที่เราละเราจะเลือกใครเนาะเพราะว่าความดาวที่สัมพันธ์มา ทำให้เรามีเสน่ห์ในช่วงจังหวะนี้ก็มีทั้งดาวพระพฤหัสแล้วก็ดาวพระราหูอันนี้ก็เลือกเอาว่า มันจะมีที่คนที่เข้ามาทั้งคนดีและไม่ดีนะแต่ว่าชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้น่าจะมุ่งในเรื่องของการสร้างรายได้นะส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างรายได้สร้างความสำเร็จให้ตัวเองมากกว่าในเดือนนี้เนาะแต่ว่า ถ้าต้องการ คนรู้ใจอะไรเงี้ยเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ สุขภาพเนาะสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูก็ ส่วนใหญ่นะช่วงต้นเดือนเนี่ยระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะคะของตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องของการเหมือน คิดวกวนคิดมากอะไรประมาณนั้นนะก็ให้ระวังความคิดของตัวเองกันแล้วกันนะคะความเครียดความวิตกกังวลอะไรเงี้ยก็ให้ระวังเรื่องนี้นะแต่ว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะคะแต่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งแต่วันที่1ถึง16เนี่ยเพราะดาวพระอาทิตย์ที่หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อีกองค์นึงเนี่ยอยู่ในภพมรณะนะคะโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนาะให้ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีในเดือนหน้านะเดือนกันยายนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ